หอมหน้าฝนนี่คือราคาสิแพงบ่ครับ
ราคาแพง
เขาขายจั่งใดครับ
ราคาแพง หอมหน้าฝน เพราะว่าเฮ็ดยาก โลละ 250 ค่ะ
ครับ
แกะขี้ตา
แกะขี้ตาเขาออก
จ้า แกะขี้ตา เพื่อมันยังแผ่
ครับ จ้ะ ต้องแกะออกให้มันแตก
แม่น
ยอดขึ้นมาดีๆ เนาะ
แม่น ถ้าบ่แกะมันสินานแผ่
ครับ หอมเฮานี่ตะกร้าหนึ่งเฮาปลูกจักต้นครับแม่
ห้าต้นค่ะ
ห้าต้นเนาะ
ค่ะ ได้ห้าต้นพอดีค่ะ
มันก็สิแตกกอมาเต็มตะกร้าพอดี
แม่นค่ะ มันก็สิแผ่ออกเต็มตะกร้าพอดีค่ะ
จ้
า สวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวนะครับผม
จ้า แม่สมปอง มาดาลักษ์ คือแม่ปองค่ะ อยู่บ้านแวงค่ะ บ้านแวง หมู่ 8 ตำบลสะคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ คุณแม่ปอง ตอนนี้คือคุณแม่ปองปลูกหอมแม่นบ่ครับ
จ้า ปลูกหอมบัวเลยค่ะ นี่เขาเอิ้นหอมบัวเลยค่ะ
ครับ เป็นหยังคือได้มีความคิดมาปลูกหอมครับแม่
กะแบบว่ามันเป็นงานที่เบาสำหรับผู้เฒ่า
ครับ
จ้ะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหนักเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ ค่ะ เฮ็ดจั่งซี้ก็ถือว่ามันบ่หนักอะนะ มันเฮ็ดง่าย
ครับ
จ้ะ มันเหมาะสำหรับกับผู้เฒ่า 60
ครับ ไอเดียที่ว่าปลูกหอมนี่ใส่ตะกร้านี่ แม่ได้ไอเดียมาจากไสแม่
ก็เบิ่งผู้ที่เขาอันนี้อยู่ในยูทูบนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ ไอ้จั่งหน้าฝนนี่ ค่ะ เฮาปลูกหน้าฝนนี่ใส่ตะกร้านี่ หนึ่ง มันรักษาง่าย คืออันการกำจัดวัชพืชเฮาก็สิง่าย
ครับ
แล้วบัดทีนี้ เวลาอันเฮาถอนหญ้าถอนหยังออกนี่มันก็สิง่ายค่ะ เพราะว่ากับอีกอย่างหนึ่งฝนตกแฮงๆ นี่มันก็ได้สาดลงไปเลย มันก็
น้ำบ่ขัง
น้ำมันก็สิไหลลงไปนำฮูตะกร้าค่ะ ตะกร้าหนึ่ง 16 บาทจ้า
ครับ
แต่ลงทุนซื้ออยู่นี่หมดนี่ก็ประมาณ 10,000 ค่ะ
10,000
จ้า 10,000 บาทค่ะ
10,000 เลย
จ้า
คือทั้งเบิดนี่เลยเห็นบ่ครับ
จ้า ทั้งหมดนี่ล่ะ 10,000
ครับ มันก็สิตะกร้าพอดีเนาะ บ่ใหญ่แฮง
จ้า เอาเบอร์ส่ำนี้มันสิพอดีนะ
ครับ เบอร์ใดครับตะกร้านี่
เบอร์ 6 จ้า
เบอร์ 6 เนาะ
เข่งเบอร์ 6 ค่ะ เข่งเบอร์ 6
เข่งเบอร์ 6
จ้า
ครับ บัดทีนี้พอเฮาซื้อมาแล้วแล้ว เฮาก็มีการมาผสมดินเนาะ
แม่นค่ะ
ดินผสมนี่เฮาเอามาจั่งใดครับ ใส่จั่งใด
ดินนี่มันสิเป็น อันนี้มันสิเป็นดินหมัก
ครับ
ดินหมัก ปุ๋ยหมัก พ่อใหญ่แอดลาวเฮ็ดไว้ ปุ๋ยหมักใบไผ่ ลาวเฮ็ดไว้ค่ะ แล้วก็เอามา คือหมักไว้แล้ว บัดทีนี้แล้วก็เอามาผสมแกลบ
ครับ
ค่ะ ผสมแกลบ ผสมดินนั่นล่ะ
ครับ
ก็มาใส่เข่ง
เฮาหมักไปเรียบร้อยแล้ว เฮาจั่งมาปลูก
แม่นค่ะ
ครับ แล้วก็เฮาได้เอาหยังคลุมบ่ครับ เอาฟางคลุมบ่
ก็ฟาง เออ
เอาฟางมาคลุมเนาะ
ฟางคลุมอยู่ ฟางคลุมอยู่ค่ะ นั่นน่ะ
ครับ
แล้วอันสุดท้ายนี่ก็คือปลูกไปแล้วประมาณ 2 อาทิตย์ พ่อใหญ่แล้วก็เอาขี้งัวมาใส่
ครับ
มาปกหน้า
อ๋อ ปลูกได้ 2 อาทิตย์แล้วก็เอา
แม่น
ขี้งัวมาใส่
กะว่าเขาติดแล้วก็เอาขี้งัวมาใส่ให้เขางามค่ะ
ครับ
บำรุงต้นเขา
เขาปลูกได้โดนปานใดแล้วครับนี่ ต้นหอม
อันนี้เดือนกว่า บ่ถึง 2 เดือนดอก
ค่ะ เพิ่งเริ่มปลูกนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ก็เมื่อถืกจังหวะกับหน้าฝนพอดี
แม่น
แต่ว่าเขาบอกว่าหอมหน้าฝนนี่คือราคาสิแพงบ่ครับ
ราคาแพง
เขาขายจั่งใดครับ
ราคาแพง หอมหน้าฝน เพราะว่าเฮ็ดยาก จั่งซื้อพันธุ์มานี่ โลละ 250 ค่ะ
ครับ สแลนสีเขียวนี่เฮาฮองไว้เพื่อหยังครับแม่
กันวัชพืช
อ๋อ วัชพืชขึ้นใต้ดิน
แม่น บ่ให้เขาเกิด
ครับ ก็คือ
เขาสิรักษาง่าย
ผ้าสแลนตัวนี้เฮาก็ซื้อมากัน
แม่นจ้ะ
ซื้อเป็นม้วนเลยแม่นบ่ครับ
จ้า แม่น
อ๋อ ม้วนหนึ่งก็สิตกพันกว่าเนาะ
1,700 1,800 นี่ล่ะ
ครับ
คันหมู่อย่างดี
คือเวลาเราปลูกแล้วเราต้องมาเด็ด เด็ดก็เอิ้นเด็ดหยังก่อครับนี่
แกะขี้ตา
แกะขี้ตาเขาออก
จ้า แกะขี้ตา เพื่อมันยังแผ่
ครับ จ้ะ ต้องแกะออกให้มันแตก
แม่น
ยอดขึ้นมาดีๆ เนาะ
แม่น ถ้าบ่แกะมันสินานแผ่
ครับ
ดอกเขาก็เอาดอกออกเลย มันจะแผ่ไว
จั่งดอกจั่งซี้ก็เอาออกนำ
โอ้ ดอกก็เอาออกพร้อม
แม่นค่ะ
ครับ มันบ่ทันถึงเวลาเฮาเก็บเนาะ
จ้า นะ ช่วงปีใหม่นี่ล่ะ ดอกหอมหมู่นี่มันสิขึ้น มันสิงาม
โอ้
ผัดไปทอดใส่ไข่ให้ลูกให้หลานกิน
ครับ
ดอกมันน่ะ
อันนี้คือเฮาขึงเชือกหยังครับนี่ เชือกฟางอยู่ทางหลัง
ตัวนี้ความซื่อของมัน มันจะ
ให้มันตรง
บ่เลี้ยวบ่
อ๋อ
วางตรงเป็น
ให้มันตรง
เวลาเฮาวางไอ้ตะกร้าเนาะ มันสิได้ตรง
แต่ถ้าบ่วางเชือก ขึงเชือกมันวางบ่ตรง
ครับ ไอ้หอมเฮานี่ ตะกร้าหนึ่งเฮาปลูกจักต้นครับแม่
ห้าต้นค่ะ
ห้าต้นเนาะ
ค่ะ ได้ห้าต้นพอดีค่ะ
มันก็สิแตกกอมาเต็มตะกร้าพอดี
แม่นค่ะ มันก็สิแผ่ออกเต็มตะกร้าพอดีค่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็มีต้นน้อยต้นใหญ่อยู่
ครับ
ต้นสมบูรณ์ต้นบ่สมบูรณ์ก็บ่ท่อกันปานใด จ้ะ อันนี้สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ซะก่อน
ครับ
ค่ะ
ขยายพันธุ์แถวที่สอง
แม่น
อ๋อ เพราะว่าผสมดินไว้แล้ว
แม่น คือช่วงนี้หมู่นี่พ่อใหญ่ว่าสิขยายพันธุ์เบิด
ครับ
สิบ่ทันขาย
อ๋อ
ให้มันหลายๆซะก่อน พ่อใหญ่จั่งสิขายแล้วว่ะ
ครับ
จ้ะ
ก็คือบริเวณหม่องนี้คือสิปลูกเต็มหมดเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับ
นี่ล่ะ ปลูกใส่แถวนี่แหละ ให้มันเต็ม
แต่ว่าหม่องหั้นน่ะน้ำมันไปท่วมหม่องหั้นเนาะ
น้ำท่วม
เพราะว่าฝนตกพอดี
<laughs>
เพราะว่าเฮ็ดไปแถวหั้นพอดี
จ้ะ
โอ้ แต่ว่าบ่ทันได้ปลูกนะครับหม่องหั้นเนาะ เฮาผสมดินไว้ซื่อ
บ่ทันได้ปลูก ผสมดิน ครับ เอาใส่ตะกร้าตั้งไว้จั่งซี้แหละ
ใช้เวลาผสมดินจักมื้อครับแม่นี่
สองมื้อสามมื้อพุ้นล่ะ
ครับ ก็จ้างคนมาผสมแม่นบ่ มาใส่
จ้างเขานำ จ้างเขา
อ๋อ
จ้างเขานำ สองมื้อก็แล้วเด้
ครับ
จ้าง
เฮาได้ใส่
แล้วก็ยก
ปุ๋ยทางใบทางหยังบ่ หรือเฮาใส่แต่ปุ๋ยขี้งัว จักมื้อครับฉีดฮอร์โมนแม่
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเฮาฉีดฮอร์โมน
จ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งทางพุ้นเนาะแม่เนาะ เฮาย่างไปเบิ่งทางพุ้นเนาะ เออ โอ้ กำลังงามเนาะ
จ้ะ
เดือนกว่านี่กำลังงามเลย
บ่ค่อยได้อยู่ บ่ค่อยได้อยู่
ครับ
มีแต่ไปกับไป ไปปฏิบัติธรรมหม่องหั้นหม่องนี้
ครับ
บ่ได้มาเอาขี้ตามัน
ข้าแต่ยากธรรมะธัมโมอยู่หั่นบ่ <laughs> บ่ได้มาขี้ตา
บ่ได้แกะขี้ตาเลย
ครับ โอ้ กำลังงามเลยเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป
เนี่ย
แต่ว่ามันดินมันก็สิบ่แน่นเนาะ เพราะว่า
แม่น
ไอ้ มันก็สิมีรูของตะกร้าเนาะ
แม่น
เออ มันก็สิบ่แน่น
พุ้น บักหลายเลยทาง
น้ำก็สิบ่ขัง
บ่ได้เอาออกเนี่ย บักหลายเลย
นี่แหละครับ เฮาเด็ดขี้ตาแล้วเฮาไปเฮ็ดหยังนี่
ไอ้ถิ่มตัว
เอาไปกินไก่หมูมันบ่เสียบ่เสียก็ถิ่มไป
กินก็ได้
ไปทอด ไปไข่ต้ม ไปต้มปลาหรือ
มันเหลืองแฮง เฮาก็กินบ่ได้
ครับ โอ้ สิเฮาก็เด็ดออกเลยเนาะ
แม่น
นี่เด็ดออกเลย
ไปซื้อเขาแพงนี่ เขาถามผมมื้อเช้านี่
ครับ
สองหน่อน้อยๆ สองหน่อน้อยๆ หรือว่า 5 บาท
โอ้ย 10 บาทพุ้น แพง หอมเดี๋ยวนี้
หอมแพง
หอมหน้านี่แพง ยิ่งช่วงอยู่เดี๋ยวนี้
ฝนเฮ็ดบ่ได้
ช่วงเดี๋ยวนี้ผักแห้งแพงอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ ผักฤดูฝนนี่แพงแฮง
แม่น
ระบบน้ำเด้แม่ เฮาหดจั่งใดนี่
น้ำก็ปั๊ม
โอ้ ปั๊มก็คือสายยางนี่เลย
แม่น
ปั๊มขึ้นมาจากบ่อนี่เลย
แม่น
เป็นไดโบมั้ยครับ
แม่น ไดโบ
โอ้ ไดโบ
บ่ได้เฮ็ดน้ำหยดน้ำ
ครับ
ปั่นแนวอื่นเด้ เพราะเอาน้ำ
ช่วงนี้ก็อาศัยน้ำฝน
ครับ ช่วงนี้เฮาบ่ต้องรดน้ำเนาะ
แม่น เพราะว่าอาศัยน้ำฝน ฝนมันตกอยู่แล้ว เฮาก็บ่ได้ใช้
ครับ
ดอกมันแก่แล้วบ่ได้เด็ด
ครับ
มันต้องได้เด็ดออกละมื้อนี้
อันนี้คือตะกร้านี่คือแก่แล้ว
แม่น
นี่ดอกออกแล้วเนาะเนี่ย
แม่น
เด็ดออกเลย
หมู่ดอกออก เอ้ย หมู่ดอกออกนี่คือเฮาต้องเด็ดถิ่ม
แม่น
นี่
ไปลูกหลาน
นี่ดอกออกแล้ว
ช่วง 2 เดือน 2 เดือนเต็มเลย เต็มร้อย
ครับ
เต็มร้อยหมายความว่าขายก็ได้ บ่ขายเอาออกดำหมู่นี่เลย เตรียมดำไว้เลย
คือ
เขาใช้เวลาจักเดือนก่อนแม่
2 เดือน
อายุของเขา 2 เดือน
อายุ 2 เดือน คือเก็บผลผลิตได้เลย
แม่น
ครับ เฮาใส่ดินเก่าได้บ่แม่
ได้
ใส่คือเก่าได้เนาะ
แม่น
อ๋อ สามารถปลูกได้อีก
เฮาก็เอาฝุ่นเอานี่ใส่อีก
ครับ เฮาก็เพิ่มธาตุอาหารให้มัน ใส่ปุ๋ย แม่น ใส่ฝุ่นไปอีก
แม่นค่ะ
ครับ แต่ว่าก็สิง่ายต่อการดูแลรักษาเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาสามารถเก็บหญ้า เก็บวัชพืชออกได้ง่าย
แม่น มันดูแลง่าย
ครับ
ถ้าสมมุติว่า หน้าฝนนี่ ถ้าเฮาปลูกใส่จั่งคูจั่งซี้
ครับ
มันก็รักษายากแล้ว เดี๋ยวจักสิหญ้าขึ้น เดี๋ยวก็สิน้ำขึ้นมาท่วม
เอาบ่ทันเนาะ
แม่น
แม่น
อันนี้เฮาก็ได้ยกง่าย
ครับ มีต้นเน่าบ่แม่ ยังบ่ทันได้พ้อเด้เนาะ
บ่เห็น
พวกโรคพวกหยัง
บ่เสีย
ครับ
เพียงแต่ว่ามันบ่ใหญ่ มันบ่ทันหมู่
มันบ่ทันหมู่ หมายความว่าเฮาตอนปลูกกัน มันบ่เอาขี้ดิน
จ้างเด็กน้อยปลูก
ใบไม้ฮองพื้น มันออกหากยาก
ครับ
จ้าง
บ่หากมัน
จ้างเด็กน้อยปลูก
อันนี้คือจ้างเขาปลูกพร้อม
แม่น
อ๋อ ปลูกซอยกันเนาะครับ
แม่น อันเพราะว่าหอมมันมาหลายมื้อบ่ล่ะ
มันสิเน่า
แม่น ส่งมาจากเขา สิว่าสิมาฮอดเฮา
ครับ เฮาต้องฟ้าวเร่งปลูก
แม่น ย้านมันตาย ย้านมันแห้ง
ครับ
เฮาก็ฟ้าวมาปลูก
ครับ
เฮาต้องจ้างคนปลูกมันจั่งทัน
ครับ
จั่งซั้นมันสิเสียของถิ่ม
ครับ
ต้องศึกษาไป เต้าลองเบิ่งอันนั้น
โอ้ ถือว่าเป็นความรู้ที่ดีเนาะแม่เนาะ ความรู้ที่ดีเลยสำหรับ
จ้า
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ กำลังบ่ถึงเนาะ
แม่น
ก็คือเฮาก็ลงทุนครั้งแรกเนาะ ลงทุนไปก่อน
ครั้งแรก
แม่น
แม่น เฮาต้องลงทุน ต้องมีการลงทุนอยู่แล้ว
จ้า
นะครับ ว่าจะเป็นซื้อตะกร้า ซื้อพันธุ์เนาะ พันธุ์หอม
พันธุ์หอม ปุ๋ย แล้วเฮาบ่มีรถ บ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เป็นฝุ่นเป็นหยัง
ฝุ่น
ครับ ปุ๋ยคอกก็ซื้อกัน สามสอบ 100
แม่น
โอ้ สามสอบ
เฟืองนี่เห็นบ่ พอลงทุนมา 100 มัด
ครับ
มัดละ 40
มัดละ 40 บาท
แม่น ส่งฮอดเฮือน
โอ้ เฟืองเฮานี่นะ
แม่น
ครับ
ปีนี้พอว่าสิเอาของเจ้าของให้เขาอัดไว้เลย บ่ได้ลงทุนตัวนั้น
ครับ
ปีนี้พอได้ลงทุนเฟือง แต่เฟืองก็ 100 มัด
ครับ
เก่งกัน รวมแล้วทั้งเบิด เดี๋ยวนี้ได้ 1,000 1,000 เข่ง
ทั้งหมดนี่คือ 1,000 เข่ง
1,000 เข่ง
ครับ
บ่ทันได้เอาดินใส่ดินอีกนะ อยู่ในบ้าน เสียวเข่งมาใส่ดิน ดินปรับปรุงไว้แล้วอยู่โฮมขาม
ครับ
อันที่เอาออกมาไว้เดี๋ยวนี้ 500 นี่ละ 500
ครับ
ใส่ดินไว้เรียบร้อย เอาหมู่นี้ดำมัน นี่ 300 เข่งนี่ 310 เข่ง
ครับ
มันสิได้พัน เอาออกไปดำ มันสิได้จักเข่ง ถ้าเบิ่ง
ครับ
เดือนหน้านี่พอเอาออกเลย 2 เดือน
สี่แถว สี่แถวนี่คือ 310 เข่ง
แม่น
อ๋อ แถวละ 310 เข่ง
แม่น
ครับ แล้วทีนี้เฮาก็สิเอาพันธุ์นี่
พันธุ์นี่
เอามาย้ายมาปลูกแถวที่สองนี่
เออ อยู่ข้างๆ แม่น ที่เพิ่นหลัง ข้างหลังใหญ่
ครับผม โอ้ ครับ ครับ
สิได้จักเข่งกันมันได้หูจักในเดือนหน้านี่ละ
ครับผม
2 เดือนเฮาก็เอาออกเลย
เดี๋ยวให้แม่ปองฝากแหน่ ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งสวนของแม่ปอง
แม่น
ให้แม่ปองบอกนะว่าพิกัดอยู่นี่ บอกอีกจักรอบนะครับ พิกัดบ้านเฮาอยู่นี่ สวนเฮาอยู่ไสก่อ เป็น
จ้า
ชื่อสวนครับ ชื่อสวนหยัง
โคกหนองนาของแม่ปองเด้อค่ะ
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์หอมไปปลูกเนาะค่ะ
ครับ
ก็ติดต่อมาทางของแม่ปองเด้อค่ะ
ครับ
สมปองมาดารัก หรือว่าช่องมาดารักแฟมิลี่ค่ะในเพจ
เป็น
ในเฟซนะคะ มาดารักแฟมิลี่
ครับผม
ค่ะ อยู่บ้านแวงเด้อค่ะ บ้านแวง หมู่ 8 ตำบลสะคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับผม เบอร์ติดต่อได้ครับเนี่ย
เบอร์ติดต่อก็ 0625374586 ค่ะ
ครับ ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งสวนหรืออยากมาซื้อพันธุ์หอมเฮาเนาะ
จ้า
โทรมาหาคุณแม่ปองได้เลย
จ้า โทรมาหาแม่ปองได้เลยค่ะ
ครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ทัสไทยบ้านขอบคุณแม่ปองหลายๆ ครับ
จ้า ครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ